ข้อสอบวิชาภาษาไทยวิชาสามัญโดยเฉพาะเป็นวิชาช่วยไม่ใช่วิชาฉุด สวัสดีทุกคนนะครับพี่ชื่อพี่ชาร์ปนะดูหน้าตาเหมือนไม่สอนภาษาไทยแต่สอนภาษาไทยนะ สำหรับคอร์สนี้ใน PanyaSociety เนี่ยอูรับของพี่เลยนะคือเทคนิคการสอนที่เรียกว่าจับผิดคนออกข้อสอบคอร์สนี้เนี่ยเราจะไม่เรียนไปทำไปเรียนไปทำโจทย์ไปแต่เราเรียนไปแล้วจับผิดข้อสอบไปซึ่งแน่นอนแปดสิบ up เอาข้อสอบออกบ่อยเลยใช่ไหมถ้าเอาตอนนี้เลยนะฮอตฮิตเลยคือเรื่องของการอ่านเพราะตอนนี้เนี่ยเขาเล่นเรื่องการอ่านอยู่ว่าเด็กไทยเนี่ยอ่านวิเคราะห์ได้หรือเปล่าที่จริงอ่านเป็นแต่มันมีเทคนิคบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยตอบข้อสอบอย่างรวดเร็วซึ่งอยู่ในคอร์สนี้ต้องมาลองดู ไม่จริงพี่ก็จบสายวิทย์คณิตมา gifted ด้วยเธอแต่ก็ชอบภาษาไทยเพราะเรารู้สึกว่าการเรียนภาษาไทยเนี่ยทำให้เราเป็นคนที่คิดวิเคราะห์เป็นพอเราเรียนวิทย์เรียนเลขเนี่ยเราเป็นคนที่มี logic มีตรรกะพี่ว่ามันไปกันได้นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องอ่านเยอะ ทำข้อสอบเยอะมันเลยดูยากที่จริงไม่นะฮะถ้าเราเปิดใจมองว่าเฮ้ยข้อสอบภาษาไทยเนี่ยมันสามารถที่เพิ่มคะแนนได้มีหลักการจำมีเทคนิคการจำซึ่งถ้าได้เรียนกับพี่ชาร์ปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าภาษาไทยเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้า แยกเป็นสายเหรอที่จริงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็ทำข้อสอบชุดเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเด็กวิทย์หรือเด็กศิลป์การดีไซน์คอร์สเรียนนี้ของพี่ชาร์ปเนี่ยตอบโจทย์เด็กทุกสายการเรียนและตอบโจทย์สำหรับเด็กม ห้าด้วยนะที่จะเตรียมตัวสอบก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการให้เด็กเนี่ยดูโจทย์ก่อนข้อสอบออกอะไรอะไรไม่ออกไม่ต้องทำอะไรไม่ออกไม่ต้องเรียนจากนั้นเรียนแบบแน่นๆที่จริงเราต้องบอกว่าจำบนพื้นฐานความเข้าใจดังนั้นเอาโจทย์ที่มันตรงแล้วก็ทำโจทย์ฉบับจริงซ้อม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 และอย่างหนึ่งเทคนิคเลยนะที่เด็กศิลป์กับเด็กวิทย์ต้องมีคือ จับข้อสอบทำทำห้องร้อนเพราะไม่ใช่ทำห้องแอร์ให้เหมือนอยู่ในอารมณ์สนามจริงๆให้ได้ feeling จับเวลาจริงอันนี้แหละเป็นเทคนิคที่ดีอย่างหนึ่งเลยคือไม่ให้เราตื่นสนามพอทำข้อสอบวันจริงปุ๊บง่ายแล้วรู้สึกว่ามีสติพอไม่ตกใจกับสนามสอบนี่คือเทคนิคทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวหรือการอ่านหนังสือสอบ เทคนิคการสอนแบบพี่ชาร์ปหรอเอาจริงๆก็คือเฮฮานะถ้าเราไปดูที่คอร์สแทบจะเมาส์เป็นส่วนใหญ่เพราะอะไรเพราะพี่ชาร์ปชอบยกตัวอย่างฉะนั้นตัวอย่างในคอร์สเรียนเนี้ยจะเป็นตัวอย่างที่ เข้ากับชีวิตเราเพลงไหนออกมาแบ็คพิงค์เอามาใส่เป็นตัวอย่างตอนนี้อะไรมีอยู่ไวรัสเดี๋ยวตามมาใส่ในตัวอย่างแล้วจำตัวอย่างนี้ไปในห้องสอบจะง่ายมากยิ่งขึ้นนี่คือเทคนิคของพี่ชาร์ปนั่นเอง